สวัสดีครับ วันนี้เรามาตกแต่งรถในงบประมาณ 100 บาท อันนี้เป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนาะซื้อมาก็เอามาใช้งานเพราะเห็นว่ามันสเปคมันถูกกับผมดีแล้วและที่สำคัญราคามันถูกมาเราตกแต่งในงบประมาณ 100 บาททำไมถึงต้องตกแต่งมัน มีคนพูดว่าพยายามอย่าให้มันเดิมๆเกินไปเพราะบางทีขับไปในตามท้องถนนไม่มีอะไรโดดเด่นอย่างเงี้ยมันชี้เป้าชี้จุดไม่ถูกบางทีรถมีปัญหารถหายอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะได้บอกเขาได้ว่าไอ้รถคันนี้อย่างงี้สติ๊กเกอร์ไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ยติดสติ๊กเกอร์โดเรมอนไปติดสติ๊กเกอร์ ลิงช้างข้างทะเลจะได้บอกเขาได้หรือไม่ก็รถคันนี้มีปลอก แฮนด์สีออกฟ้าๆเขียวๆอะไรเงี้ยบอกเขาได้ก็จะได้อ๋อรถคันนี้เคยเห็นว่าแบบมันไม่มีใครเขามีปลอกแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ ตกแต่งสักนิดหนึ่งตกแต่งให้มันแตกต่างสติ๊กเกอร์นู่นนี่นั่นแปะแต่ไม่ได้หมายว่าแต่งซิ่งนะพี่เข้าใจไหมรถไฟฟ้าก็ไม่ควรไปแต่งซิ่งมันนักหรอกโอ้โหเปลืองและที่สำคัญซื้อมามันอยู่ในประกันไม่ควรไปตกแต่ง คุยกับเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์แล้วพี่ตกแต่งประกันหมด <laughs> ไม่ให้เลยนะนี่ไม่ควรปล่อยไว้อย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นเวลาซื้อก็ซื้อให้มันอยู่ในงบ อยู่ในงบไม่พอยังอยู่ในสเปคที่เราคิดว่ามันเพียงพอกับการใช้งานไม่อย่างนั้นต้องไปตกแต่งแล้วประกันหมดเนี่ยมีปัญหามันจะลำบากโอเคมาเดินดูรอบๆก่อนรอบๆอะไรที่เราตกแต่งแล้วตอนนี้ก็คือช่วงนี้วันหยุดก็เลยอาบน้ำมันนิดนึงอาบน้ำเสร็จก็หาอะไรเอาติ๊กเกอร์แปะๆเข้าไปให้มันดู แตกต่างจากคันอื่นนะนะมันแบบ <laughs> ให้มันดูเก๋ไก๋หน่อยพอดีได้เห็นว่า มีของขายราคาไม่แพงงบก็100ก็โอเคนะผมว่ามันโอเคอ่ะเราแต่งอะไรไปบ้างเดินรอบๆแล้วพอ มาอันนี้เรา แตะติ๊กเกอร์ลูกตาลูกตาตัวนี้นะลูกตาตัวนี้นี้ลูกตาตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันสะท้อนแสงนะมันสะท้อนแสงในยามค่ำคืนเวลาใครขับรถมาบางทีไฟเบรกเสียจะได้เห็นตูดเรา <laughs> ชนตูด ไม่รู้จะติดตรงไหนอ่ะซื้อมามันไม่แพงอ่ะอันนี้15 บาทแต่ไม่ได้ซื้อ15 บาทหรอกให้ฟรีทำไมอ่ะไปซื้อของในร้านเขาแล้วเห็นเขาไม่ได้คิดตังค์นะหาโค้ดส่วนลดส่งฟรียัดเข้าไปปุ๊บมันฟรีเลยแล้วก็ให้มา แต่เห็นขายอยู่15 บาทอ่ะถือว่าอยู่ในงบ15 บาทโอเคไหมอ่ะ15 บาทพี่ค่อยๆบวกไปนะอันนี้เป็นสะท้อนแสงผมว่ามันก็เก๋ดีมันดูน่ารักดีนะเอามาอีกอันที่แต่งลงไป เอียงจริงๆถ่ายให้ดูเนี่ยนะ มันซีดไปหน่อยมันซีดตัวที่ถ่ายในภาพเนี่ยมันซีดแต่ตัวจริงๆเนี่ยมันออกเหลืองๆเขียวๆนิดนึงมากกว่านี้อีกเยอะเหมือนกันนะมากกว่านี้อีกหน่อยนึงอ่ะบอกไม่ถูกอะแต่ว่าไม่ได้พยายามจะถ่ายให้มันเป็นสีเหมือนสีจริงแต่มันถ่ายมันไม่เป็นสีจริง กล้องมันดีเกินไปไม่รู้โอโม่อะไรอย่างเงี้ยเปล่าช่างมันเถอะมาอีกอันนึงที่ติดก็คือเป็นสติกเกอร์ที่คล้ายๆเขาเรียกอะไรอะ แถบด้านบนโทรศัพท์คุณน่ะเข้าใจไหมมันมีแบตเตอรี่เนาะ 100% มี Wi-Fi มีสัญญาณโทรศัพท์ <laughs> เหมือนแถบด้านบนของโทรศัพท์เลยอะไรเงี้ยผมดูแล้ว มันก็เก๋ดีนะมันก็เก๋ดีผมพูดก็พูดแต่ละที่สำคัญเนี่ยตัวสีมันอะตัวสติกเกอร์เนี่ยมันเป็นสีออกบรอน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 นะแต่เวลาเรา เนี่ยนั่งลงถ่ายคุณจะเห็นว่ามันเหลือบแสงเห็นไหมมันเป็นแสงสีชมพูบ้างเขียวบ้างฟ้าบ้างม่วงบ้างอะไรเงี้ย มันเหลือบแสงสะท้อนแสงผมว่ามันก็น่ารักดีแล้วที่สำคัญมันเหมาะกับขนาดตรงนี้ค่อนข้างพอดีอ่ะพอดีเลยแปะลงไปนี่พอดีเลยโอ้ตอนก่อนจะซื้อนี่วัดแล้ววัดอีกเขาก็ให้สเปคมานะว่าสติกเกอร์เขาอยู่ไซส์ไหนนะเราก็วัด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  ผมว่าโอเคซื้อเลยเพราะที่สำคัญเนี่ยนี่มันเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไอเนี่ยมันก็เป็นแบตเตอรี่เนอะ <laughs> แล้วก็ ปิดให้ติดขึ้นไปให้มันเป็นสิริมงคลว่าแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ 100% นะไม่ลดลงมา <laughs> ประมาณอย่างนั้นนะ อันนี้ไหนๆก็ซื้อแล้วติดมันสองข้างเลยไม่ได้ติดข้างเดียวติดมันสองข้างเลย ถามว่าสติกเกอร์นี่มันเท่าไหร่สติกเกอร์นี่ อันละ7 บาท2อันเนี่ย14 บาทโอ้โหถือว่าไม่แพงเลยถือว่าไม่แพงเลยจัดเลยดีกว่า ผมไม่รู้ว่าผมซื้อเสร็จแล้วราคามันขึ้นหรือเปล่านะต้องบอกก่อนผมบางทีหลายๆครั้งนะผมซื้อของเหมือนกับร้านเขาเปิดใหม่แล้วเปิดโปรโมชั่นแบบของถูกอะไรเงี้ยเผื่อให้มีคนมาคอมเมนต์เสร็จแล้วก็ขึ้นราคาเป็นราคาปกติอะไรเงี้ยคือช่วงใหม่ๆก็โปรโมชั่นก็ถ้ามันแพงกว่านี้หน่อยก็อย่าว่ากันก็แล้วกันผมไม่รู้จริงๆนะนี่เรื่องของร้านไม่เรื่องของผมโอเค อ่ะอีกอันที่เราติดอีกอันที่เราติดก็คือปอกไอ้ปอกแฮนด์มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะอย่างที่เคยทำ short ให้ดูอ่ะมันมีหลายสีนะพี่มีสีดำสีน้ำเงินสีฟ้าสีแดงสีเขียวสี เยอะแยะเลยให้ไปเลือกกันนะผมเห็นสีนี้มันเตะลูกตาดีผมชอบ <laughs> จริงๆซื้อมา2อันไอ้ปอกเนี่ยนะราคา20 บาทก็พี่อยู่ในเลนนะ20 บาทผม ไม่ได้ลงอะไรเยอะแยะหรอ20 บาทแต่ซื้อมา2อัน อันนึงสีน้ำเงินเข้มๆด้วยเหตุผลก็คือเราซื้อสีอ่อนเนาะ ใส่ไปก่อนดูว่ามันโดดเด่นแค่ไหนต้อง เผื่อมันเลอะเทอะเพราะด้วยความมันสีอ่อนเนี่ยเราก็เผื่อในใจว่ามันจะเลอะง่ายไหมนี่ก็ใช้มาหลายวันแล้วก็มันก็ไม่เลอะนะก็โอเคอยู่นะผมว่าโอเคผิวมันก็สักๆผิวมันอ่ะสักๆเนื้อมันออกจะนุ่มๆนิดนึงคล้ายๆฟองน้ำล้างจานนะเข้าใจป่ะคล้ายๆฟองน้ำล้างจานแต่บางกว่านั้นนะบางกว่านั้นมันสามารถสวมเข้าไปในแฮนด์ในเบรกได้ตรงนี้เขาจะให้ล็อกด้วย cable tie ตอนนี้ซื้อมาผมก็กระชาก cable tie กลัวมันไม่แน่นดึงจึ๊กหลุดปากขาดออกมาเลย ผมสงสัยใจอยู่ไม่หายปกติ cable tie มันไม่ใช่ของขาดง่ายนะพูดก็พูดเถอะ ของเขาไม่ดีหรือแรงเราดีเกินไปก็ไม่รู้จ้างมันเถอะเพราะฉะนั้นเวลาพี่ซื้อมาถ้าพี่จะซื้อนะผมแนะนำว่า ดึงพอตึงๆให้มันอยู่ไม่ต้องกระชากมันบอกว่าดึงโป้ขาดเลยโอ้ย ไม่ work วิอะไรอย่างเงี้ยต้องไปหา cable tie เส้นใหม่มาใส่ให้มันอะไรอย่างเงี้ยคือเพราะว่ามันต้องใช้บีบอะมันใช้บีบอะเป็นเบรกเนาะบีบมันหลุดขึ้นมาก็ลำบากอีกใช้โอ้ ติดให้มันเรียบร้อยหน่อยมันจะได้แบบใช้งานแล้วผมใช้อยู่หลายวัน ก็โอเคนะก็โอเคดีผมค่อนข้าง happy นะเข้าท่าดีอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ติดลงไปให้มันดู แตกต่างจากรถชาวบ้านชาวเมืองเพราะถามว่ามีรถไอรุ่นนี้สีนี้วิ่งในท้องตลาดไหม บางคนถามทำไมซื้อสีนี้ พี่ตอนนั้นมีสีนี้สีเดียว <laughs> ถ้าสั่งสีอื่นต้องรอ3 เดือนบอกโอ้โหพี่เอามาเลยดีกว่าผมรีบใช้ ช่างมันสีอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะพี่มาอะไรเงี้ย เขามีสีขาวให้เลือกด้วยตอนที่จะซื้อแต่ว่า เรามีความรู้สึกว่าสีขาวกับสีเทานะสีเทาดีกว่าทำไมอ่ะ ผมว่าสีเทามันเลอะยากกว่านะเวลามันเลอะเลอะเทอะมันดูไม่ค่อยออกไอ้สีขาวนี่เวลาเลอะนี่โอ้เห็นชัดเหลือเกินเราก็เลยเอาสีเทามาชัวร์โอเคมา อีกอันที่ติดและต้องติดเลยอันนี้เป็นของสำคัญมากๆทำไมอ่ะ ไอตัวแขวนของเนี่ยไอตัวแขวนของเนี่ยนะต้องบอกว่า ติดลงไปเนี่ยนะ ของที่มันมากับตัวรถมันอ่ะมันเป็นสีดำๆเป็นพลาสติกสีดำๆอันเล็กๆบอกไม่ถูกคือแขวนถุงได้ไม่กี่ถุงอ่ะเรามีความรู้สึกว่า ไม่ work อ่ะใจมันไอจะงอยอย่างนี้มันดีนะเพราะบางทีเราแขวนถุงแล้วมันทำท่าจะหลุดแล้วก็หมุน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 ถุงให้มันคล้ายๆเป็นเกลียวนิดนึงมันก็ไม่สามารถหลุดจากไอ้จะงอยนี้ได้มันป้องกันการหลุดออกมาผมว่ามันโอเคนะตัววัสดุก็ทำจากโลหะที่เรียกว่าสแตนเลสนะพี่โอเคไหมสแตนเลสชุบสีทองก็โอเคและดีน้ำงานที่เลือกรุ่นนี้ไม่เลือกรุ่นอื่นเพราะรุ่นอื่นเนี่ย เวลาซื้อพี่ต้องสังเกตนิดนึงนะไอ้เนี่ยไอ้ตรงเนี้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 ย ไอ้ท่อตรงเนี้ย คือรูที่มันเข้าไปข้างในอ่ะคือเข้าใจไหมไอ้รูเนี่ยไอ้รูเนี่ยมันค่อนข้างลึกมันค่อนข้างลึกพี่จะสังเกตเห็นว่า ไอ้แถบตรงเนี้ยเนี่ยไอ้โลหะตรงนี้ของผมเนี่ยนะ ขยายให้ดูเนี่ย มันแทบจะติดแล้วนะมันแทบจะติดแล้วมันติดแล้วก็พูดได้อะติดแต่ยังไม่สนิทดีเท่าไหร่แต่มันแทบจะติดแล้วด้วยเหตุที่ท่อตรงเนี้ยมันค่อนข้างยาว ถ้าท่อมันสั้น พี่ขันลงไปมันกด body เดี๋ยวแตกเข้าใจป่ะ <laughs> คือ body มันเป็นพลาสติกนะพี่รถเนี่ยไอ้ body ตรงเนี้ยเป็นพลาสติกนะครับพี่อายตัวแขวนนี่ก็อย่าให้มันสั้นถ้าพี่จะหานะผมแนะนำว่าอย่าสั้นเพราะสั้นปั๊บพี่กดน็อตขันลงไปปุ๊บมันจะกด body พี่แล้วเดี๋ยว body มันแตกหรือมันก็บี้ถลอกปอกเปิกไม่เข้าท่าอยู่ดีเพราะฉะนั้นเวลาหาซื้อก็หาตรงปอกตรงเนี้ย ที่มันค่อนข้างสูงนิดนึงเพื่อมันจะได้ลงได้ให้มันสูงเหนือขึ้นมามันจะได้แขวนข้าวแขวนของได้ง่ายอันนี้ต้องบอกว่าไอตัวจะงอยเนี่ยมันก็ ตอนที่มันใส่ถุงมาเห็นฮะอันแค่นี้เหรอเรามีความรู้สึกว่ามันเล็กพอติดลงไปแล้ว มันก็โอเคนะมันก็โอเคนะแขวนของได้เยอะเยอะหรือเยอะอยู่อ่ะเพราะจริงๆก็หูถุงมันก็ไม่ได้หนาอะไรนักหนาหรอกยกเว้นพี่จะเล่นกระเป๋าที่มันหูหนาๆก็อีกเรื่องนึงนะ ต้องบอกว่าก็แขวนของได้เยอะอยู่ ผมก็แขวนสะบัดเลย แข <laughs> วนนู่นแขวนนี่แขวนนั่นนะดูคลิปช็อตจะรู้ว่าผมแขวนหลายอย่างอ่ะก็เอาไว้แขวนของไม่ให้มันหล่นนะอันเนี้ยเป็นของสำคัญเลยที่เป็นของอย่างแรกที่ซื้อเลยนะสำหรับการตกแต่งรถเนี่ยเพราะว่าโอ้โห มันมีที่วาง เขาเรียกอะไรอ่ะที่วางเท้าด้านหน้าเนี่ยไอ้ที่วางเท้าด้านหน้าตรงนี้เนี่ยนะ มันมีก็ไม่มีประโยชน์หรอกเพราะว่ามันไม่มีที่แขวนของถอยไปให้ดูว่ามีที่วางขา เนี่ยไอ้ตรงที่วางขาตรงเนี้ยถ้ามันไม่มีที่แขวนของตรงนี้มันจะวางก็หล่นนะผมก็มีความรู้สึกว่า ไม่ work ไม่ work ไม่ work จริงๆมีความรู้สึกว่าที่แขวนของควรจะใหญ่หน่อยเมื่อไซคันไหนก็ตามแต่แล้วผมขับปุ๊บเนี่ยโอ้โหมีความรู้สึกว่าจะแขวนของซื้อของอะไรลำบากลำบาก ทำไมอ่ะมันไม่มีที่แขวนน่ะหาที่แขวนใหญ่ๆหน่อยจีว่าบางทีออกไปซื้อของมันก็ซื้อเยอะแล้วใส่ถุงใส่อะไรมาใส่เป้ใส่อะไรมามันไม่มีที่แขวนเลย <laughs> แล้ว นะอันนี้ผมก็จะเป็นที่ชอบแบบนี้แล้วติดเข้าไปมันก็ดูดีใช้งานอันนี้แนะนำว่าควรจะมีไออันอื่นนี่แล้วแต่พี่เลยโอเคไหมอันนี้ก็เป็นการตกแต่งรถของผมตกแต่งติดนู่นนี่นั่นไอ้มันดูแตกต่างจากชาวบ้านชาวเมืองในงบประมาณราคา100 บาทหรือลืมบอกเลยไอ้นี่ อันนี้เนี่ยนะ อยู่ประมาณ50 บาทบวกลบนิดหน่อย ราคาทั้งหมดที่ซื้อเนี่ย เป็นความเมตตาต้องบอก <laughs> เป็นความเมตตา เป็นความเมตตาของแอปขายของแอป Shopee อะไรอย่างเงี้ยนะเขามักจะมีโค้ดส่งฟรีให้เราเราก็ เข้าใจไหมเราก็ พี่เอ้ยก็เนี่ยก็นั่นแหละประมาณนั้นขอบคุณสำหรับ โค้ดส่งฟรีเพราะว่าถ้าไม่มีโค้ดส่งฟรีนี่ ผมว่ามันไม่ใช่งบ100 บาทร้อยงบค่าส่งนี่ผมว่าอีกหลายแล้วอีกหลายทางโอเคไหมอันนี้ก็เป็นการตกแต่งรถให้มันดูแตกต่างของผมรถไฟฟ้าที่ซื้อมาประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ